สวัสดีครับ <coughs> อีสานบ้านหนองฮีครับ
ผู้ที่เป็น
ตอนนี้เขาอยู่วัดป่าหนองฮีครับ
จอง จองเหรียญกับเจ้าจองไว้ก้อนเพิ่นพุทธาภิเษกแล้วแล้วจังมาลงรับมาค่อยรับอีกที่หนึ่ง
มื้อนี้เพิ่นมีการบวงสรวงแล้วก็หล่อพระพุทธรูปทองคำครับ ไปเบิ่งกันว่าวัดป่าหนองฮี
จะผู้ใดอยากได้เหรียญอันใดกับจำนวนเท่าใดกับจังแจ้ง
มื้อนี้เพิ่นบวงสรวงแล้วก็
จำนวนบอกเพิ่นไว้เอาเพื่อที่ลงซื้อไว้
หล่อพระพุทธรูปทองคำเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่ครับ ไปเบิ่งกันครับ
หลังจากงานพุทธาภิเษกแล้วครับ จะเอาเป็นแบบต้อง หลังจากที่เพิ่นพักแล้วก็จะโตใหม่ นะพอเห็นท่าเท่าที่ไม่ได้ขวางวันทั้งความมือขอจักหน่อย อ่าคุณล่ะเพียงกันนะบ่ได้จำตรงทอทอกันอันนี้ส่งคือกัน
เดี๋ยวเบิ่งนำนะ
จะเอาเป็นแบบท่องแข็งหรือว่าเป็นแบบเม็ดก็ได้คือกัน หลังจากที่เพิ่นภาพบวงสรวงแล้วตั้งจุดอ่าจะว่าผู้ที่เพิ่น อ่าได้แจ้งท่อแล้วก็เข้าไปตั้งคอยจุดหลังจากที่พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นจุดแล้วเพิ่นที่ประกาศบอกดอกให้ว่าจุดถูกแก้ได้เข้าไปตั้งจุดตั้งตัวใหม่เข้าไว้ตั้งขางก้นก็ได้ตอนที่ ญาติโยมถูกทุกคนบน ด้านหน้านี่ขอเด้อเปิดเรื่องเพราะมันบางกองด้วยการเพิ่นอยู่ทั้งหน้านะบ่เห็นทาง ขยับเข้าที่บ่ได้ขวางวันทั้งบุญเพิ่นนะ นะถ้าคุณทั้งได้ทั้งหยิบความมือขอจักหน่อย คุณล่ะเพียงแทงละเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าที่ร้อยหนึ่งหรือว่าคือกันนะบ่ได้จำพอจอตรงทอทอกันอันนี้ส่งคือกัน อ่าเอาหยอดปัจจัยลงบาทแล้วเขาก็จังรับเอา เป็นยังนะ ตามกำลังศรัทธาพ่อ ญาติโยมพ่อได้รวมทำบุญน้ำกันได้ภาพ ท่องแทงเพื่อรอหลอมสำหรับได้ส่วนญาติโยมผู้เดินทางมาหอดมาถึงมาร่วมบุญน้ำกันหลังจากที่เราทุกคนมาหอดมาถึงว่าท่านในตัวท่านได้ทำมาร่วมกันมาร่วมบุญกุศลน้ำกัน มีก็ได้ได้จะได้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 ไงก็จะต้องถือไปว่าหนาตัวบุญสองเด้อ ในมือดีสำหรับในส่วนของวัดป่าหนองฮีเฮากะเจริญพรมาลวงเลยว่าเป็นนางอยู่นี่เด้ลุกจุกจักหน่อยเด้อบ่นี่คนทั้งบุญกันอยู่ เออ บ่ว่าที่เป็นองค์หรือเป็นเหรียญกันนี่อานิสงส์คือกันกันในส่วนญาติโยมผู้เดินทางมาฮอด ถือบูชาเป็นเจ้าภาพแท่งทองแล้วก็ ถือเอาโยกเอาผ้านแล้วก็ถือไปหน้าตัวบวงสรวงเฮาก็ ถูกถูกจันดันเวลาถึงหน่อย ลอกความพร้อมเพียงในส่วนต่างๆ ภาพแทงทองให้ในมือนี้ครับ
อันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรรุกันพระมาตุลี มหาราชทั้งสี่ตุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์จนลดมหาปรากฏวิมานวดีเพ พระจักพิสารทิศอยู่ทั่วทุกจอมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมไม่พร้อมกันอันหนึ่งวงศาคณาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ลมหายตายจากไปแล้วชานั้นก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีที่ยังไม่เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติในบวรพระพุทธศาสนาซึ่งยังไม่ทราบข่าวสารอุปาสา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเท่าเทวราชตนผู้วิเศษจโนเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลัน จะได้มาอนุโมทนาส่วนบุญในพร้อมกันอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ถูกแหล่งลาราศีขอจงมาร่วมพิธีการส่วนบุญโดยข้าพเจ้า ในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั้นเถิดสรัจชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทาราคันตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อาวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สัพเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเมตโรนะคาเนรัญเยรุคามุเลเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสมเอยาคาคันทัพพนาคา ทีทันตาสันติเกยังมุนิโรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา เอาก็ขอให้ทุกท่านทุกคน อธิษฐานจิตขอให้งานทุกอย่างสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี แล้วก็ขออธิษฐานให้ ขอพุทธบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุณธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพจงอภิบาลคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุก ทุกๆประการด้วยเถิด
สองสามสี่สำหรับครูบาอาจารย์นะครับขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับ ขึ้นอัดส่ง
การรำบวงสรวงโดยทีมแพทย์บ้านหนองฮี นำโดยดาบตำรวจหญิงอุบลรัตน์ ขันหอลี
นี่หยัง หมดหมด อืม
โหหิชยาสุชยมังคะเลหปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรหปิเสเกสัพพพุทธานังอาคา ปันปเนเทเตปทาคินาปทาคินานิคาตวานรปันตาเท ปทาคิเน ชยันโตโพธิยา คินานิกัตตวานลปันตเทปตาคิเน ชยันโตโพธิยาโมเลจันเตอปลาทิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะ โพธิตังสุ โนสุโมโหโทจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวา กัมมังปทาทินาปทาทินานิกตวานะละพันตาเทปทาทิเน
ยันโตโพธิ
ยามุเรสักยานังนาทิวาตโนเอวังตวังวิจโยหัวอิจยาสุจยังมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสี ปัทวิโภกเรอภิเสกปาตาสุโหติทังสุขโนสุโมโหโทจะสุเยหังพระมจาริสุปทาทินากายกัมมังวาจากัมมังปทา เตปทากินาปทากินานิกต นัลปัญญาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภกะอปราจิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภกะเรอภิเสเกสนังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุเทปทากิเน
ยันโตโพธิ
ยามุเรสักยานานาทิวาตโนเอวังตวังสุขโนสุโมโหโทจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินากายกัมมังวาจาเตปทากินาปทากินานิกัสวาตลปันตาเท
นะ พระพุทธรูป ทุกๆองค์ไม่ว่าองค์เล็กองค์ใหญ่ ล้วนแต่มีอานิสงส์มากเป็นสมบัติของ รอรอรอ เพื่อที่จะเป็นสอน แต่ว่าว่า เอาเอาแล้ว
เดี๋ยวเบิ้งน้ำนะ
เขียนชื่อแต่ว่าอะไรอยู่
ทองคำแท้
ขอจากน้ำแน่มาขอรุ่นน้ำแน่ ชื่อลง แล้วก็จับอีกรางวัล ช่วงบ่ายโมงอย่าลืมช่วงบ่ายโมงบ่ายโมง บ่ายโมงมาส่งน้ำพระ พระมหาเถระพระเถระ มหาแสนนา แสนนาแสนนา สิบสามนาฬิกาเจริญพุทธมนต์เป็นผู้มียศใหญ่ เป็นพระมหากษัตริย์ ถ้าเกิดเกิดในตระกูลไหนก็จะร่ำรวยในตระกูลนั้นๆ